แล้วแบบเนี้ย
เผอิญโชคดีค่ะ ได้พบผลจิกน้ำด้วยอะค่ะ นี่ค่ะผล เอ่อ ก็ไม่เคยเห็นเลยนะคะ เนี่ยก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลย โชคดีมากเลย นี่ก็นี่ก็เริ่มหลุบลงมาค่ะ ถ้าเขากางออกมาเต็มที่อะสวยเหลือเกินอะ
นี่ตอนตอนตอนแปดโมง
เนี่ยเขาโรยลงมาแล้วอะค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีโอกาสนะคะ เอ่อ
พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้สักหกโมงครึ่ง
ช่อพวกนี้ค่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะลองแวะมาชมช่อเขาอีกค่ะ
โมงครึ่งมาได้เลยไม่มีใคร
ค่ะได้ค่ะเนี่ยจะจะแวะมาชมช่อเขาเลย แหมน่าเสียดายเหลือเกิน อยากให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่งดงาม แต่เออแม่ชีเห็นเขาค่ะ เห็นตอนเขากางชูช่อเต็มเลย แต่ว่าใครอีกตั้งหลายคนไม่เคยเห็นค่ะ